ทำอะไรนะ
ปี้ตามฟ้า
อ๋อมันจะมาปี้ตามป้า
เฮ้ย
ป้าไหนวะ
เนี่ยป้าเขาเนี่ยเป็นอาชีพไปแล้ว
เดี๋ยวไม่ได้แม้
ภูมิใจลูก
ตั้งแต่เด็กเลยเนี่ยนะสอนเด็กๆเนี่ยชื่ออะไรกันบ้างอะอยากรู้จักอะ
อ้าว
ชื่ออะไรบ้าง
ทำไมไม่ดูตั้งแต่ฉากที่ออกมาล่ะ
ก็เปลี่ยนชุดอยู่ไม่ได้ดูชื่ออะไรอยากรู้
แล้วมันก็นานแล้วมันก็น่าเบื่อมาก
มึงชื่ออะไร
ก็ลูกน้องมึงทั้งนั้นเลยอะ
ช่วยแนะนำหน่อยสิ
ชื่อโจอะไรชื่อโจอะไร
คุณบอย
แม่ชื่ออะไร
ก้อย
พ่อชื่ออะไร
บอย
แล้วแม่ก้อยเนี่ยเป็นเมียใคร
ตะป๊อก
แม่ก้อยไปได้กับตาป๊อกเขาแล้ว
มันไล่ไส้แล้ว
เขาเคยเชียร์ลุงป๊อก
เออแล้วคนอื่นล่ะชื่ออะไรเนี่ย
โอ้โห ชื่ออะไรถามมันเอง
มึงเหนื่อยอะไรนักหนาเนี่ยเขาแค่ถามเนี่ย
เออมึงเพิ่งมามึงก็ไม่เหนื่อยสินะสตีน
มันว่ามึงอ่ะ
เอาไม่บอกจริงเหรอชื่ออะไรอ่ะ
เอาหน่อยเว้ย เอาชื่ออะไร
เออ เดี๋ยว
คุณโจ้
เดี๋ยว
โป ยิ้ม
โอ้ยลูกน้องมึงเยอะมากเลย
สี่
ชื่ออะไร อ่ะชื่ออะไร
เร็ว
ขนาด
ฟังรู้เรื่องดีอ่ะ
ขนาดร้องๆอยู่มันยังพูดให้อ่ะ
เดี๋ยวเรามานะรอสักครู่
รู้ไหมปล้นใครอ่ะฮะ
ขอบคุณครับ
ปล้นผิดที่ผิดทางแล้วนะ
ไม่ผิดเราเคยปล้นแต่นี่แหละที่อื่นไม่เคยปล้น
มึงจะหัวหายเงาหัวหายไม่รู้ตัว
หาย
รอก่อน เดี๋ยวเราจะไปเจรจาด้วยขอบคุณแม่มาลีนะครับ
ดูสิเด็กๆทั้งนั้นเลยทำไมไม่เรียนหนังสือมาปล้นเขาทำไม
เราจะแนะนำตัวให้ท่านรู้จักว่าเราเป็นใครเราให้นามว่าสอนสิงห์คนนี้พี่ชายเราสุประสิทธิ์เราทั้งสองคน เป็นเจ้าของแผ่นดินที่ท่านยืนอยู่ ถ้าไม่อยากติดคุก
เจ้าของแผ่นดินนะ
หลีกทางไปซะ
เราไม่หลีก
ท่านพูดแบบนี้ หมายความว่า ท่านยังดึงดันที่จะปล้นเราถูกต้อง
ถูกต้องเราจะปล้นท่านให้ได้เลย
ก็ได้ ถ้าอย่างนั้นเรามาสู้กันตัวต่อตัวอย่างลูกผู้ชายถ้าหากว่าท่านชนะเรา เงินนี้เราจะให้ท่านทุกบาททุกสตางค์แต่ถ้าหากว่าท่านแพ้เรา ท่านต้องเลิกเป็นโจร เข้าใจไหม ไม่เล่นหูเล่นตากับใคร
มันน่ากลัวฝ่าบาทระวัง อ้าว โอ้สุดยอด สุดยอด แน่นอนแน่นอน
อุ้ย
แน่นอน
เก่งจังเลยพ่อคุณเอ้ย
เดี๋ยว เดี๋ยว
ฝีมือ
กูจะรู้ไหมวันนี้ใครแพ้ใครชนะ
เกือบแล้วเนี่ย
รีบล้มกันสักคนเถอะปวดหัวแล้ว
ทำไมอ่ะ
เอาสักทีหนึ่งเอาแพ้คนหนึ่ง
ได้เลย
มึงจะเก่งเกินไปแล้ว
ทำไมมึงรีบเล่นไง
แหมมาถึงช้ามาถึงก็เล่นเขาเลย
กูยังเล่นรอมึงเลย
ไม่รู้ว่าหักค่าตัวฉากละ300
หักไปเลยกูเบิกมาแล้วไม่กลัวหรอก
นี่พี่เกรู้มากเข้ามา
สู้กัน
เฮ้ย
ตี
จัดการ
ตีเลยตีเลย
ตีมันเลยตีมันตีมัน
ตีมันเลย อ้าว
เอาเลย
ไปตีมัน
โอ้โห
ไป
พวกเดียวกัน
จัดการเลย
เฮ้ยลูกมึงร้องอ่ะ
มาทางนี้มาอยู่กับเราดีกว่าเธอ มา
ไป สั่งสอน
มา
สั่งสอน
สั่งสอนพอแล้ว แค่นี้พอ
อย่ามึง
นี่
จัดการเลย จับตัวได้แล้วเสด็จพี่ ให้กับฉันทำยังไงดี
อ้าวจับตัวได้มันเป็นโจรใช่ไหม ก็อย่าเอามันไว้ต้องตัดหัวมันทิ้ง ฆ่ามันเลย
เดี๋ยวก่อนเสด็จพี่ลงมานี่ก่อน
ทำไมล่ะ
มาคุยกับกระหม่อมฉันก่อน
มันเป็นโจรนะ
ไม่ได้ไม่ยากค่ะเสด็จพี่ชีวิตคนน่ะไม่ใช่ผักใช่ปลาคิดจะฆ่าก็ฆ่ากันง่ายๆแบบนี้นะมันไม่ได้คนเราต้องให้โอกาสได้ปรับปรุงแก้ไขตัวเอง